สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมา มาด้วยคำถาม <laughs> มาด้วยคำถามอาจารย์ทำเป็นหนึ่งคำถาม แล้วก็มีคนเรียกร้องมาอ่ะ มากันที่งานที่คุณคิดจะทำที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะดีไหม ถ้าคุณคิดจะทำงานใหม่ คิดจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเริ่มต้นใหม่กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะดีไหม มากันที่ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ อาจารย์ดูให้เป็นธาตุปฏิถามมา อาจารย์ก็จะตอบให้ อ่ะ มาดูกัน <coughs> ขอดูก่อนว่าชีวิตคุณ งานที่จะเริ่มทำงานใหม่ที่จะเริ่มทำดูชีวิตคุณกันหน่อย โอ้ The Empress เลย โอ้โอ้รอสักนิดรอสักหน่อยดีไหม รอสักหน่อยหน่อยไหม มันเป็นไพ่ที่เริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณกำลังลำบากกำลังหาคนช่วยเหลือ กำลัง โอ้ผลบุญจะส่งผลแล้วล่ะ โอ้ที่ผ่านมาก็เครียดเนาะ เออ หุ้นส่วน partner หุ้นส่วน partner อ่ะ อ่าอ่ะมาดูกัน ชีวิตเดี๋ยวมาดูโดยรวมๆของคุณกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น The Empress เป็นไพ่ที่ดีมากๆอ่ะการเริ่มต้นใหม่กับอะไรแล้วแต่ คุณยังมีแรงสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะ ไม่ว่าจะจากครอบครัวจากคนในบ้าน จากคนรอบข้าง คุณยังมีคนสนับสนุนดี ทั้งๆที่ตอนนี้คุณอาจจะเจอเจอกับปัญหา คุณอาจจะเจอปัญหาที่หนักหน่วง เจอปัญหาที่สาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควร บางคนมีหนี้มีสิน บางคนต้องดูแลคนอื่น เออหลายอย่างนะคะ มันก็ยังคง <coughs> มันก็ยังคงสามารถที่จะไปได้นะ ถามว่าสามารถไปได้ไหม มันยังคงสามารถไปได้ ทางออกของปัญหาขอพรอะไรมาคะ คุณขอพรอะไรมา คุณจะได้รับพรที่ขอนั่นแหละ เออ มันจะดีขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาถ้ามันแย่ ถ้ามันรู้สึกไม่ดี การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดี บางคนจะมีฐานะที่ดีขึ้น เขาเรียกว่าได้แรงสนับสนุนจาก คนหลายๆฝ่ายค่ะ อืม คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เฉพาะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ อืม อารมณ์เนี้ยพ่อแม่พี่น้องได้ นะคะ อดทนหน่อยค่ะ ไพ่ใบไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้น ถ้าจะเริ่มต้นกับอะไร มุ่งหมายไปเหมือนกับคุณยังทำไม่เต็มที่อ่ะ เหมือนตอน เหมือน เหมือนบางคนลง กำลัง กำลังลงไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ เหมือนความรู้สึกว่ามันลงไปแล้ว แล้วมันทำไม่เต็มที่อ่ะ เออ ถ้ารอความช่วยเหลือความช่วยเหลือก็จะมานะคะ ถ้าไปทำงานอะไรที่มีหุ้นส่วน partner ก็ระวังในเรื่องของ อืม เรื่องของการถูกหลอกถูกโกง การถูกหักหลัง ระวังของเข้าของสูญหาย จริงๆช่วงนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ดีนะ เซนส์ดี แต่ช่วงนี้นะ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การเงินมี มียังคงต้องประคองอ่ะ ยังคงเป็นอะไรที่ไม่ดี ไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ เออ ใช้สติมากๆกับการ กับการแก้ปัญหา ค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะมาก สิ่งที่แบกรับยังเป็นทุกข์เหลือเกิน ยังเป็นทุกข์อยู่ ไพ่ <coughs> มันบอกว่าดีแต่ไม่ได้ว่าจะดีเดี๋ยวนี้นะ เออ บางทีมันอยู่ในอนาคต สามเดือน หกเดือนข้างหน้า หรือการที่คุณเริ่มคิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีขึ้น ลักษณะแบบนั้น ยังได้รับการสนับสนุนดีค่ะ ยังมีมีคนประคับประคองหรือช่วยเหลืออยู่นะคะ ยังเรียกว่าแบบนั้นดีกว่า เออ หุ้นส่วน partner ก็ยังมี มีคนแบบ อาจจะมีคนมาชวนอะไรเงี้ยก็ดูดีๆ ดูดีๆ อาจจะต้องวางแผนเกี่ยวกับการเงินเยอะๆเลยตอนเนี้ย อืม อ่ะ มาดูกัน ถ้าคุณจะลงทุนอะไรทบทวนดีๆ และการจัดสรรงบประมาณ เงินดูดีๆมากๆเลย ต้องตรวจสอบตรวจทาน อืม อ่ะ มาดูกัน ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่แต่ไพ่มันมาดีอยู่นะ งานที่คิดจะทำ ที่คิดจะเริ่มต้นใหม่จะดีไหม มา เจาะประเด็นกัน งานที่คิดจะทำ คิดจะเริ่มต้นใหม่จะดีไหม เออ มันยังดีไม่สุด งานที่คิดจะทำ ถ้าสมมติบางคนอยากจะลาออกจากงานเพื่อกลับไปอยู่บ้าน หรือไปเริ่มกิจการใหม่ ก็มีโอกาสนะ ก็มีโอกาสที่ดีทำงานที่ตัวเองรัก แต่มันยังไม่ดีในทันทีค่ะ มันยังไม่ได้ดีในทันทีนะ บางคนอาจจะอยากจะแบบออกจากงาน หรือบางคนตกงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าจะกลับไปอยู่บ้าน จะไปหาอย่างอื่นทำ เป็นแนวคิดที่ดีแล้วสร้างสรรค์สามารถทำได้ เพียงแต่ว่ายังไม่ดีเท่าที่ ยังไม่ดีเท่าที่คุณต้องการ ต้องพาน ต้องพยายามหนักมากอ่ะ อืม ต้องพยายามหนักมาก ถ้าคุณศึกษาข้อมูลดีๆ และรอคอยได้ ก็มีโอกาสไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ใช่ แต่ต้องรอนิดนึงนะ ไม่ใช่จังหวะนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เหมือนจะกลับตัวหรือจะทำอะไรค่อนข้างยาก ทำอะไรคิดหนักคิดมาก คิดไปหมด คิดจนไม่รู้จะคิดยังไง ไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่รู้จะเดินทางไหนดีอะไรเงี้ย จะเกิดความสับสนใจ จะเกิดความหงุดหงิด จะเกิดความเครียดจัดกับสิ่งที่คุณจะทำ คุณไม่รู้ว่าการเดินไปทางนั้น การเดินไปมันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกแบบนั้น อืม แต่จึงมุ่งหมายปลายทางค่ะที่คุณคิดจะทำและเริ่มต้น จุดจบแล้วดีแน่นอน ไม่ใช่แบบอาจจะคุณคุณอาจจะแบบว่า อพอไปทำแล้วเงี้ยพอไปทำแล้วก็ถอยอะทำไม่เต็มที่อะเขาเรียกว่าทำไม่เต็มที่ทำทำพอไปโอ้พอมันคือมันไม่มีอะไรที่ทำแล้วดีแบบดีแบบพลิกฟ้าพลิกพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงมือทำต้อง ต้องต้องมีเวลาต้องมีทะต้องมีเวลาที่จะให้โอกาสกับการที่คุณทำสิ่งนั้นๆเพื่อเติบโต ลักษณะแบบนั้นและมันจะเป็นงานที่มั่นคงและดีในอนาคตได้ถือว่าฟ้าเปิดเลยแหละ แต่ว่าคุณจะทนไหวกับสภาพ สภาพการที่กว่าคุณที่จะคุณเริ่มต้นคุณไปก็ตามทางมันไม่ง่ายและจุดหมายปลายทางคือความสำเร็จนะคุณจะทนกับกลางทางได้ไหมคุณจะรอได้ไหม เออประมาณนี้ค่ะ นะคะ แต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกนะคุณยังมีแรงสนับสนุนยังมีคนสนับสนุนยังมีคนที่ประคับประคองคุณไปได้มันไม่แย่ไปสักทีเดียวอะนึกออกปะแต่ว่าหุ้นถ้าจะจะไปหุ้นกับใครเนี่ยอยากจะให้คิดพิจารณาดีๆนะเพราะว่าตัวคุณเองใช้เซนส์ได้การหุ้นส่วน partner หรือหรือถ้าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในในเงินก้อนโตๆอย่างเงี้ยไม่ควรไม่ควรเลยจะไปถูกหลอกจะไปถูกโกงได้ มันไม่ควรแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำอะไรแล้วใช้เงินลงทุนไม่เยอะค่อยๆลงไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ย ดี ได้ไม่ใช่ดีหมายถึงได้และดีไปอนาคตได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะลงไปตูมโตๆเงินก้อนใหญ่เหลือเงินก้อนเหลือทุนในชีวิตก้อนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งอืม อย่าพึ่งไปขนาดนั้น อ่ะ และชีวิตต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไง งานเงินและชีวิตค่ะ บางคนอาจจะมีโอกาสไปอยู่กับครอบครัวนะย้ายบ้านย้ายงานย้ายการอยู่กับครอบครัวเออครอบครัวจะมีความสุขดี เพียงแต่ว่ามันอาจจะแปลก มันอาจจะเกิดการกลับไปใช่มันอาจจะมีปัญหาสักหน่อย นั่นแหละระวังเรื่องของเงินเป็นหลักนะคะ Judgment ถามว่าบางคนหลังจากนี้ไปบางคนกลับไปอยู่กับครอบครัวซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำให้คุณมีความสุขแต่มันเป็นความแปลกใหม่เป็นความรู้สึกกดดันเป็นความรู้สึกอารมณ์มันตีกันอะ อารมณ์มันไปไปกลับกลับอารมณ์มันตีกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะดีไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดความไม่แน่นอนตอนนี้เหมือนตัวคุณเองไม่ค่อยมีทางเลือกสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้เหมือนต้องถอยอะเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างถอยเพื่อไปตั้งหลักถอยเพื่อตั้งตัวถอยเพื่อเพื่อกลับมาอีกครั้งอ่ะก็ดีถามว่าก็ดีไหมชีวิตและปัญหาอุปสรรคเนี่ยเรื่องของเงินมีมาหนักมากนะตอนนี้เงินที่ต้องใช้เงินหมุนไม่ทันเงินที่เข้าซ้ายออกขวาแล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน เรื่องบ้านเรื่องที่ดิน นะคะ จะยากลำบากสักหน่อย อืม จะยากลำบากสักหน่อย ไปแบบลุ่มๆดอนๆเลยนะตอนเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายปลายทางมันดีค่ะ สุดท้ายแล้ว การที่คุณ เขาเรียกว่าประตูบานเก่ามันจะปิดลงอ่ะ ประตูบานเก่าสิ่งเก่าๆสิ่งไม่ดีเก่าๆมันจะมันจะปิดลง มันจะเป็นเส้นทางใหม่ที่คุณเดินอ่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณอาจจะไม่เคยเดิน อันนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่ประสบความสำเร็จเป็นเส้นทางที่ดีอ่ะ ไพ่ของ The เอ่อ The World เนี่ยเป็นจริงๆมันก็เป็นไพ่ที่ดีนะเขาเรียกว่าบางครั้งเจออะไรที่ซ้ำๆวนเวียนบอกไม่ถูกว่ามันสุขหรือมันทุกข์กันแน่ แต่ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น อืมจะได้คนเกื้อหนุนจุนเจือในระยะยาวๆนะคะ เรียกว่าเปิดโลกใบใหม่ละกัน โลกใบเก่าอาจจะไม่ใช่เส้นทางของคุณอีกแล้ว คุณต้องมีโลกใบใหม่ที่คุณจะต้องเดินไป เออในวันข้างหน้า เขาเรียกว่ามีความสำเร็จค่ะ มีความหวัง มีความหวัง อืม ถ้าคุณเหมือนเหมือนบางคนอ่ะจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต วงจรชีวิตเดิมๆอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่ดีกับคุณภาพชีวิตของคุณ จะมีเงินใช้สอยอย่างสบายมือขึ้น นะคะ ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไป แต่มันไม่ได้คลี่คลายไปแบบฉับพลันทันด่วน จะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไป มันมองเหมือนตัวคุณเองกำลังจะเปลี่ยนชีวิต อืม เปลี่ยนชีวิตไปรูปแบบหนึ่งอ่ะ เอ่อ จากเคยที่ อ่ะ อ่า สมมติเคยอยู่กรุงเทพ อยากจะกลับไปอยู่บ้าน มันก็ไปใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งกับการที่คุณเคยอยู่กรุงเทพ กับการใช้ชีวิตซ้ำๆเดิมๆแบบนี้ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตคุณไปเลยนะ ดีไหมก็ต้องไปนั่นแหละ ดูท่าแล้วเพราะว่าดู ดูในเรื่องของคุณช่วงนี้หนักหนาเรื่องการเงินอยู่นะ การเงินคุณต้องหาอะไรใหม่ๆ แต่การที่คุณทำอะไรใหม่ๆบอกแล้วนะ ต้องมีความพยายามให้มากนะ ไม่ใช่แบบโอ้ไปแล้วต้องการทำแต่พอทำไปหน่อยนึง ก็เริ่มท้อถอยเริ่มไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ